รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โพลีพลัสจัดให้
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
สวัสดีครับ ทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวี วันนี้ของคุณจะเป็นวันดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธงถึงคิวของดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎในห้วงตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ไปจนถึงวันที่ 30 ตุลาคม เป็นห้วงช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายไปอยู่ในเรือนในภพที่ดี แต่ก่อนอื่นนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยผมต้องขอแสดงความยินดีก่อนว่า นับตั้งแต่ประมาณวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยราหูโคจรพ้นจากเรือนชะตาของคุณแล้วชาวราศีกรกฎดวงน่าจะดีแล้ว หลายคนเถียงดวงยังไม่ดีก็คุณยังไปอยู่กับไอ้สิ่งแบบนั้น คือเวลาดวงชะตามันผ่านพ้นข่าวเคราะห์เราต้องรู้ก่อนว่าผ่านแล้วเหมือนกับคุณป่วยอ่ะ แล้วยังไม่ได้ไปตรวจกับคุณหมอแล้วก็กังวลไปตลอดอ่ะแต่พอไปตรวจแล้วมันจบเพราะฉะนั้นความทุกข์ของคุณมันหมดไปแล้วไอ้ความทุกข์ใหญ่ๆอ่ะตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณน่าจะดีใจอ้าวดีใจก่อนต้องดีใจเพราะอะไรดีใจจะได้เป็นนิมิตที่เป็นมงคลนะครับแล้วหลังจากวันที่ 25 พฤษภาคมดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเดือนปุตตะแปลว่าจากนี้ไปจนถึงวันที่ 30 ตุลาคม 5 เดือนมีเกณฑ์ถูกหวยมีโชคมีลาภ มีบุตรอันนี้อาจจะข่าวดีสำหรับบางคนและอาจจะเป็นข่าวร้ายของใครบางคนก็คุณก็รู้ได้นี่นะทำไม คุณมีกิ๊กมีเด็กมีอะไรสารพัดช่วงนี้พี่ปลอดภัยนั่นเสร็จเลยนะเสร็จเลยมีเลยนะระวังครับจะโดนจับได้เวลานี้มีเกณฑ์จะมีบุตรสำหรับคนที่ปรารถนาจะมีบุตรจะโชคดีใครที่เป็นนักเสี่ยงทั้งหลายชอบจะเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับมีโอกาสจะมีโชคเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าภพปุตตะปุตตะก็แปลว่าโปรเจกต์การเสี่ยงโชคการที่ได้สิ่งที่พึงประสงค์ดังที่ใจหมายด้วยบุญกรรมและเคยที่ได้สร้างมาแต่อดีตที่มากมายแต่ละคนก็สร้างไม่เท่ากันอีกที่อยากรู้ทำไงอยากรู้เนี่ยก็ต้องให้หมอดูมืออาชีพตรวจดวงชะตาก็มาแวะเวียนมาที่เรือนพญาโหราธิบดีตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเนี่ยตรวจดวงทุกวันนะครับพอหลังจาก6 โมงเย็นก็ไปที่ ศิวาลัยสถานตรงรัชดาลาดพร้าวนั่นก็ตรวจดวงตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึงประมาณ5 ทุ่มพื้นดูเรื่องการเงินเป็นอย่างไรถ้าเดิมดีตอนนี้ดี ทีนี้คนเกิดราศีกรกฎทุกคนไม่ได้ดี ในแต่ละเรื่องเท่ากันนี่ใช่ไหมตามพื้นดวงบุญกรรมที่ทำมาแล้วเรื่องทายบดีมันจึงดีไม่เท่ากัน เราจะได้รู้ตอนนี้โดยรวมๆเนี่ยดี ดีมากดีน้อยก็แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นใครเกิดราศีกรกฎในเวลานี้นะครับ หนึ่งคิดจะสมัครเรียนต่อสอบชิงทุนประสบความสำเร็จฟันธง ใครคิดจะทำงานขยับขยายกิจการงานต่างๆอยากจะลุยบุกเบิกเริ่มต้นสำเร็จการงานมีความเจริญก้าวหน้าใครทำงานในองค์กรหน่วยงานห้างร้านต่างๆมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ได้ปรับเงินเดือนนะครับจะนอกฤดูกาลก็ได้ปรับเป็นโอกาสที่จะได้สร้างสรรค์ผลงานเป็นที่ต้องตาต้องใจต่อผู้บริหารหรือเจ้าของ ที่ทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นเวลาที่ดีใครที่จะลงทุนก็ใช้เวลานี้แหละเริ่มต้นได้ อย่าไปใช้เวลาอื่น ฟ้าเปิดให้กับเรา เราต้องใช้โอกาสในการฟ้าเปิดไม่ใช่หมอดูก็ทายว่าดีคุณนอนรอเลยอันนั้นบ้าไปแล้วคนบ้าทำ ผมจะพูดให้ฟังนะผมดูดวงมา26ปี ดูให้มหาเศรษฐีมากมายในแผ่นดินนี้ ไม่มีคนเป็นเศรษฐีคนไหนรวยแบบง่ายๆหรอกลากเลือดทุกคนบอกให้เลย แต่คุณไปเห็นวันที่เขารวยแล้วก็ไปอิจฉาเขาเรื่องมันมีอยู่เท่านั้น เพราะคุณไปมองตอนเขารวยไม่ได้มองว่าเขาสู้ชีวิตยังไงก็ผมบอกอยู่เนี่ยจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีดีตามโอกาสของฟ้าแต่คุณต้องทำมาหากินเองแล้วลุยเต็มที่สุดกำลังอาจารย์พูดกำปั้นทุบดินใครมันก็ลุยสุดกำลังก็ได้แต่มันไม่ดีเท่าช่วงนี้เข้าใจไหมคนเราไม่ไปทำได้ทุกวันทุกเดือนทุกปีแล้วจะดีตลอดไปช่วงนี้เป็นช่วงดีๆของชาวราศีกรกฎ การเงินก็มีโอกาสที่จะขยับขยายได้เงินก้อนใหญ่มีโชคมีลาภดีขึ้นแน่นอนเอางี้นะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถ้าชีวิตมันพังมันพังไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแล้ว ถ้าเกิดถึงจุดนี้แล้วมันผ่านแล้วไงจากนี้ชีวิตก็จะดีขึ้นเป็นลำดับ
คุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง ชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
สนับสนุนโดย ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
เรื่องความรักก็จะ happy แต่ ผมขอแสดงความเสียใจอย่างหนึ่งนะชาวราศีกรกฎเนี่ยจะได้คู่หน้าแก่ <laughs> ชาวราศีเนี้ยคู่แท้มันต้องหน้าแก่จำไว้ต้องเป็นคนที่แก่นี่ แก่คือคู่แท้นะ เพื่อนแม่เนี่ยนี่เพื่อนพ่อคู่คุณ <laughs> นี่คือคู่คุณจำไว้เลยนะเพื่อนแม่เพื่อนพ่อคือคู่คุณทีนี้ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักในเวลานี้เนี่ยคู่รักเป็นอริ คือคุณรู้ไหมความลับคือว่า ถ้าเมื่อไหร่คู่รักหรือคนรักเราเนี่ยนะถือเงินเมื่อไหร่เราหมดอำนาจทันทีจำไว้นะใครถือเงินคนนั้นถืออำนาจ ดังนั้นเนี่ยคุณที่รับดูดวงชะตาเนี่ยอย่าให้คู่ถือเงินทั้งหมดไม่งั้นอำนาจคุณจะหายไปเลยเงินคืออำนาจจำไว้ท่องไว้ดีเงินคืออำนาจใครถือเงินคนนั้นถืออำนาจนะครับแล้วก็ค่อยให้นะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้ชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะมีโอกาสได้เงินและยิ่งได้มาฟังผมในหมอลักษณ์เบิกอรุณในยามเช้างี้ถือว่าเป็นการสมโภชดวงชะตานะครับในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้หายป่วยหายเจ็บสบายกายสบายใจดวงดีนะครับนั่นดวงดีๆแล้วก็คิดดีทำดีเคล็ดลับพรอันประเสริฐอย่างหนึ่งต้องขอพรจากแม่ไปนอนตักแม่ไปอ้อนแม่เอาเงินให้แม่ใช้นะอย่าได้เมียได้สามีอย่าได้ภรรยาได้สามีแล้วลืมแม่ คนทั่วไปชอบลืมนะครับแล้วอ้างเหตุผลดูลูกดูเมียลืมแม่ลืมพ่อ พังเลยชีวิตมันลำบากผมนะโสด ดูแลพ่อแม่อย่างเดียวใครจะขอเงินผมถ้าวันนี้ยังไม่ให้เงินพ่อแม่ <laughs> ไม่ให้ นี่ต้องถือคติหลักเลยอย่างเงี้ยถือเป็นกฎเกณฑ์ชีวิตเลยพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับเพราะนั้นเนี่ยราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำคือแม่ ต้องรักแม่ผูกพันกับแม่และจะเป็นมงคลหนุนชีวิตให้สูงขึ้นเอาละครับนี่คือเป็นมงคลของชาวราศีกรกฎนับตั้งแต่บัดนี้ 25 พฤษภาคมถึง 29 ตุลาคมดวงเปิดเป็นมงคล ก็ขอให้เป็นจังหวะที่โชคดีทำมาค้าขึ้นแล้วหาโอกาสมาไหว้ พญานาคราชอันศักดิ์สิทธิ์ณวัดเจ้าอามเข้ามาบน มาแก้บนกันทุกเดือนมามีนางรำมีของบวงสรวงถวายเพราะอะไร ให้คนไปสอบถามถูกหวยมีโชคทั้งนั้นเลยมาไหว้พญานาคราชวัดเจ้าอามคนไม่รู้ก็ไม่มีโชคต่อไปคนเขาทำมันแบบนี้ผมไม่ค่อยมาจัดพิธีที่นี่ยาวนานแล้วนะครับแต่ก็มีคนมาไหว้ไม่ขาดมีคนมาไหว้ไม่ขาดตอนจะได้เป็นมงคลและที่สำคัญนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านเกิดในราศีกรกฎนี่แหละ แล้ววัดเจ้าอามที่ผมมาบันทึกเทปอยู่เนี้ยก็เป็นวัดที่พระเจ้าตากสร้างเพียงวัดเดียว อย่าลืมนะครับวัดอรุณวัดอินทรามท่านไม่ได้สร้างท่านบูรณะแต่วัดนี้ท่านสร้าง แล้วก็สร้างไม่เสร็จ แล้วเปลี่ยนแผ่นดินเพราะนั้นหาโอกาสมาไหว้พระในราศีร่วมกับลัคนาของพระองค์จะได้เป็นมงคลบุญและขอพรจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จะได้เป็นมงคลหนุนดวงชะตาเอาละครับอย่าลืม ทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวีวันนี้ของคุณจะเป็นวันดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธง วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้